สวัสดีครับช่อง Srisukclassic ครับ channel ที่มีแต่รถสวยๆครับ วันนี้ อากาศร้อนมากๆครับ แต่เราก็ไม่กลัวครับ วันนี้เรามาเจอ เจ้ารถหัวลาก ฮีโน่ครับฮีโน่ซีรีส์700ครับ คันนี้มากับสีบรอนซ์ส้มครับ นี่ครับ นี่เราให้ดูกันชัดๆเลยครับ สีบรอนซ์ส้มตัดกันสวยงามมากๆ เดี๋ยวคันนี้มีพิเศษด้วยครับ เดี๋ยวพิเศษอะไรเดี๋ยวผมมาบอกอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เรามาชมตัวรถกันก่อน นี่ครับตัวรถรุ่นนี้ก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่หน้าเจ้า HINO ซีรีส์700ที่เราคุ้นเคยกันดีครับ แต่คันนี้ก็จะมาแบบชุดแต่ง มีหลายชิ้นเลยครับ มีหลายชิ้นเลย ผมที่เด่นๆก็คือไอตัว กันสาดตรงกระจกบังลมหน้าครับ ตัวนี้ครับนะครับของฮีโน่แท้เลยตัวนี้สวยงามมากๆ สีดำด้านบนเหนือกระจกบังลมหน้าขึ้นไปครับเห็นไหมครับ ตัวนี้สวยมากๆเลย แล้วก็ เด่นอย่างคือสีครับ สีส้มกับตัดกับสีบรอนซ์นี่สวยมากๆนี่ครับส้มกับบรอนซ์ตัดกัน แล้วก็หน้ากระจังก็เป็นโครเมียมด้วยนะครับ นี่ด้านข้างก็แบบนี้เลยครับคันนี้ก็เป็น HINO ซีรีส์700 หัวสูง นะครับ เป็นของบริษัทP Transport นะครับ ด้านข้างก็มีคิ้วกันส่งคิ้วกันศาสตร์ โคเมียมตรงประตูนะครับตรงบันได มีครบครับมีครบ เนี่ยแล้วก็ตัวนี้ครับตัวแผงด้านข้าง ปิดด้านข้างตัวรถ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นอีกอย่างคือตัวรุ่นนี้ครับเชสซีตัวนี้จะยาวมากๆเลย พี่คนขับเขาบอกว่าคันนี้เป็น คัสซีของเจ้า Volvo FM Volvo FM นะครับเนี่ยครับแล้วก็แต่คันนี้เป็นเครื่อง HINO เครื่อง HINO ไหมพี่ เครื่อง HINO 410คันนี้เป็นเครื่อง 410 ครับคันนี้ แต่ว่าเจ้าช่วงล่างนะครับช่วงล่างคันนี้เป็นของ Volvo FM นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันใกล้ๆกันเลยนะครับ คันนี้นี่ดีล้อหน้าเป็นล้ออันโคนะครับ ล้อน้ำหนักเบานะครับล้อน้ำหนักเบา นี่ครับ จุดยึดจุดอะไรที่พี่เขาบอกว่าแปลงมาก็ ลงตัวเลยครับวางหัวซีรีส์700นี่ได้พอดีเลยนะครับ นี่ตัวนี้บังโคลนหน้านะครับชิ้นละหลังก็เป็นโครเมียมด้วยนะครับนี่ นะครับ สีสันโหสดใสจริงๆนะครับ นี่ครับด้านข้างก็มีตัว ป้องกันถังน้ำมันเป็นโครเมียมเลยครับนี่โครเมียม นี่ถ้าล้างมาใหม่นี่คงเงาวับเลยครับ ด้านบนก็ เป็นชิ้นงานของเหล็กตีนเป็ดครับเหล็กตีนเป็ดเอาไว้ให้เราเดินไปเหยียบ ไปหยิบเจ้าติดตั้ง พวกสายลมพวกอะไรเนี่ยครับแบบนี้เลยนะครับนี่ครับหัวญี่ปุ่นมีสัญลักษณ์ภาษาญี่ปุ่นเยอะแยะเลยครับตรงนี้ นี่ครับที่พิเศษของเราคือตัวนี้ครับเป็นช่วงล่างคันนี้เป็นช่วงล่างของเจ้า Volvo นะครับนี่ครับ คันนี้เป็น6x2นะครับอันนี้เป็นล้อขับ ของเจ้า Volvo เป็นแบบนี้ นี่ครับ เห็นชัดๆเลยครับว่าเป็นชุดของรถ Volvo นะครับนะครับเป็นตัว V นะครับตัว V ตัวนี้นะครับ วางก็ได้ลงตัวพอดีเลยครับลงพอดีเลยนะครับ นี่ โอ้สวยจริงๆครับสวยจริงๆคันนี้ แปลกดีครับแปลกดีและที่สำคัญคือวางได้ลงตัวเลยครับวางได้ลงหมดเลยนะครับ แปลกมากๆนี่ครับดูชิ้นงานเขาก่อนครับ งานสวยด้วยนะครับ นี่เราดูมุมนี้ครับรวมๆห่างๆกันสักหน่อยโอ้สวยจริงๆครับสวยจริงๆสีสัน นี่ครับที่เด่นๆก็คือตัวนี้ครับ ตัว กันสาดกระจกบังลมหน้าครับตัวนี้ สีดำตัวบนเนี่ยครับนี่ครับ เป็นคำว่า Hino นะครับ ของแท้เลย สวยงามมากๆครับตัวนี้ นี่ครับโครเมียม ข้างแก้มนะครับชิ้นงานโครเมียมที่ติดตรง ชายบันไดประตูครับนี่ครับ ชายประตูตัวนี้นี่ ล้อเลอใส่ฝาโค้งฝาครอบหัวน็อตมา สวยงามมากๆเลยครับนี่ ตรงนี้เป็น ด้านข้างของข้างซ้ายครับของเจ้าคันนี้ ก็จะมีตัวนี้ด้วย ตัวนี้น่าจะเป็นถังน้ำมันนะครับเนี่ย นะครับ ไม่ถังน้ำมันก็ตรงนี้ก็อาจจะเป็นพวกแบตเตอรี่พวกอะไรครับเราตรงนี้เป็นถังน้ำมันนะครับเนี่ยมีชุด ป้องกันเหมือนกันตรงนี้นะครับ เป็นโครเมียม คันนี้วางคัสซีของเจ้า Volvo FM ลงตัวพอดีครับ สวยเด่นแปลกไม่เหมือนใครดีครับสุดยอดเลยคันนี้ นี่ครับเจ้าเชสซี Volvo คันข้างๆนี้ครับ แต่ว่าจับเจ้าหัว Hino ซีรีส์700คันนี้เข้าภาษาสวมได้พอดีเลย สุดจริงๆครับด้านบนหลังคาก็มีราวติดไฟสปอตไลท์ด้วย แจ่มจริงๆ พี่เขาจะเดินทางไปมาเลยแล้วครับไปเอาอาร์กอนครับคันนี้ นี่ครับคันนี้นี่โดดเด่นที่สีสวยมากๆครับบอลส้มอ๋อไปแล้วครับไปแล้ว เจ้า HINO 700 ช่วงล่าง Volvo FM ครับ สุดจัดประหลัดบอก ไปแล้วครับไปแล้วสวยงามมากๆครับเดินทางโดยปลอดภัยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับครับวันนี้สวัสดีครับ